สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพลานะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Narin the Hero นะครับสำหรับคลิปนี้เรามีตัวนี้มารีวิวนะครับ ตัวนี้ก็คือ Sagittarius seiya นั่นเองนะครับ ผมเป็นเซย่าที่สวมชุด Gold Cross Sagittarius นะครับผมสำหรับงานตัวนี้เป็นงานของค่าย Kayou นะครับผมไปดูข้อมูลมาแล้วนะครับ เป็นงานของค่าย Kayou เป็นงานลิขสิทธิ์แท้ของค่าย Kayou เลยนะครับ ก็เป็นงานของทางฝั่งพี่จีนนะครับผมที่เขาได้ลิขสิทธิ์จากทาง saintseiya มานะครับ ตัวนี้ก็จะออกแบบมาในรูปแบบของเวอร์ชั่นอนิเมะนะครับผมพวกชุดคลอสดีไซน์ต่างๆเนี่ยจะเป็นในเวอร์ชันของอนิเมะนะครับอย่างตัวนี้ก็คือตัว Sagittarius saintseiya นะครับสำหรับงานตัวนี้ของค่าย Kayou นะครับผมก็จะออกมาแล้ว2 volume นะ volume 1ก็จะมีอยู่ 6 ตัวรวม Secret อีก 2 ตัวมั้งนะครับแล้วก็ volume 2ก็เหมือนกันนะครับผมตอนนี้ผมเพิ่งได้ตัวนี้มาตัวแรกนะครับผมลองมาดูก่อนนะครับพอดีผมค่อนข้างที่จะชอบ สีสันของชุดโกคอสแล้วก็ดีไซน์ของอนิเมะด้วยเหมือนกันนะครับผมก็เลยเอามาลองก่อนนะแล้วตอนนี้ผมสั่งตัว ที่เป็น box set มาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า แกะกล่อง unbox ออกมาแล้วเนี่ยเราจะได้ตัว secret บ้างหรือเปล่านะครับเดี๋ยวตามมาชมกันละกันนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวตัวนี้ก่อนละกันนะครับ Sagittarius saintseiya นะครับในกล่องนี้ได้อะไรบ้างนะครับอันนี้นะครับมีคู่มือมาให้นะครับ1ชิ้นนะอันนี้จะเป็นพลาโมประกอบนะครับไม่ใช่งานสำเร็จนะ นี่ก็จะมีขั้นตอนการประกอบมีแผง runner บอกนะครับแผง runner ก็ไม่ได้เยอะนะครับมีอยู่ประมาณ 1 2 3 4 5 6 ประมาณ 6 แผง 6 แผงเล็กๆเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีชิ้นส่วนสำเร็จให้ด้วยนะครับประกอบมาก็จะได้ประมาณนี้นะครับมีจุดขยับทั่วตัวนะนี่ ด้านหลังก็จะมีขั้นตอนการประกอบต่างๆนะครับผมก็สายพาโมประกอบเนี่ย ก็ชอบแน่นอนนะครับใครที่เป็นแฟนเซนเซย่าเนี่ย ผมก็ว่าตัวเนี้ย น่าเล่นน่าโดนมากๆนะครับด้วยราคาเองด้วยของที่ได้นะครับด้วยคุณภาพของชิ้นงานเนี่ย ไม่น่าพลาดไม่น่าพลาดไม่ควรพลาด นี่ก็มีคู่มือมาให้1เล่ม1แผ่นนะครับผมก็เป็นแบบเล็กๆเลยผมไม่แน่ใจว่าจะเอาไปเป็นอะไรได้หรือเปล่าเป็น background ก็ได้มั้งนะครับแต่มันจะเป็นเล็กๆแบบเนี้ย อย่างที่2ที่แถมมาให้นะครับผมก็จะเป็นตัว Action Base นะครับ Action Base เนี่ยมันจะมีเขี้ยวอย่างนี้นะมันจะมีเขี้ยวเหมือนเขี้ยวล็อกอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะไปแบบประกอบกันได้กับตัวอื่นๆนะครับแบบ วางเรียงกันนะครับ ตัว Action Base นะครับก็จะมีสัญลักษณ์ของค่ายเขานะครับผมก็คือค่าย Kayou นะครับเป็นรูปเขาบอกเป็นรูปผึ้งนะมันผึ้งตรงไหนก็ไม่รู้ผมดูมันเป็นแบบเหมือนมดเหมือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับค่าย Kayou แล้วก็มีตรงนี้นะครับจริงๆอ่ะผมว่าน่าจะมี สติกเกอร์สัญลักษณ์เซนเซียติดสักหน่อยก็จะดีนะครับหรือสกรีนออกมาหรือทำออกมาให้เป็นสัญลักษณ์เซนเซียเนี่ยก็จะสวยนะครับผมแต่ตัวนี้มันก็จะเป็นแบบเรียบๆแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเอาตัว โมเดลนะครับ มาวางตัวนี้มันก็จะมีเดือยอยู่นี้นะ ก็มายืนเข้าตามล็อกอย่างนี้นะครับ ก็จะมีแถมมาให้ 1 ชิ้นนะครับ part อย่างต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของมือเสริมนะครับมือเสริมก็จะมีมือแบบนี่ มือที่เป็นมือชี้นิ้วแบบนี้นะครับไว้จับตัวคันธนูนะครับแล้วก็มือที่เป็นมือกำหลวมนะครับไว้จับลูกศรนะ แล้วก็มีมืออีกมือหนึ่งอันนี้ตินิดนึงนะครับเขามีหลังมือมาให้ไม่ครบนะครับ นี่ เวลาเราจะติดแบบในมือเนี่ยมันต้องแกะออกจากชิ้นหนึ่งออกไปนะครับ มีมาให้ไม่ครบนะแล้วก็มันจะมีมือกำนะครับ โอ้ยล่วงชิ้นส่วนล่วงนะครับมีมือกำที่ตัวเซย่านะครับ นี่อีกหนึ่งคู่นะครับผมสำหรับตัวมือที่เป็นมือชี้นิ้วอย่างนี้นะครับเราจะไป มันจะเป็นมืออะไรมือซ้ายใช่ไหมมือซ้ายนะครับจับ ที่คันธนูแบบนี้นะครับ ดันเข้าไป มันจะดันเข้าไปแบบนี้นะครับจับที่คันธนูแล้วก็ เอาไปเล่นกับตัวเซนเซย่าได้นะครับ อีกชิ้นหนึ่งนะครับผมก็จะ เล่นกับศรคันศรนะครับผมก็จะ จับลูกศรแบบนี้นะครับ พอเวลาไปติดที่ตัวเซย่าเนี่ยมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยนะครับมันก็จะแบบเหมือนยิงธนูยิงศรอย่างเงี้ยนะ นี่อย่างเงี้ยลักษณะแบบนี้นะครับผม เนี่ยก็เป็นของแถมที่มีมาให้อีก2อย่างนะครับก็คือศรแล้วก็คันธนูนะครับ อันนี้ติดนิดนึงตรงบริเวณมือนะครับของตัวเซย่านะครับผมมันจะจริงๆอ่ะสีทองมันจะลามมาถึงนี่เลยนะมันจะต้องลามมาถึง นิ้วเห็นไหมเห็นชิ้นส่วนของมันไหมนะครับแต่ตอนนี้มันมีแค่หลังมือที่มาประกบนะครับทำสีทองมาไม่ครบมันแหละนะครับตัวนี้ก็คือจุดติจุดหนึ่งนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูส่วนของตัวหุ่นกันนะครับผมความรู้สึกแรกหลังจากที่ประกอบเลยนะครับผมค่อนข้างชอบมากๆนะครับ ด้วยสีสันด้วยตัวเนื้อเรื่องของเซย่าเองนะครับที่ผมค่อนข้างชอบอยู่แล้วนะครับด้วยความเงางามของชุดคลอตนะครับผมนี่เรียกว่าทำสีโครมอันนี้เป็นจุดเด่นของเขาเลยนะครับทำสีโครมเมทัลลิกมาให้นะครับแบบชุบเงาๆเลยวิ้งวิ้งเลยนะครับอันนี้คือโอ้โหโดนใจผมมากนะครับชอบมากชอบมากสวยมากๆนะครับแล้วก็มันทำเป็นสเกล SD ไม่ได้ใหญ่ไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปนะครับกำลังพอดีเลยนะครับ คือสวยจริงๆอันนี้ยอมรับเลยนะครับงานทำออกมาดีมากนะครับคือเวลาแตะเข้าไปเนี่ยขึ้นฝ้าเลยนะขึ้นลายนิ้วมือเลยนะครับต่อไปเต็ม10ไม่มีหักอะความรู้สึกแรกนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านการประกอบกันบ้างนะครับด้านการประกอบเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผมประกอบได้ง่ายประกอบได้ลื่นทีแรกผมนึกว่ามันจะติดอยู่นะเวลาประกอบชิ้นที่เป็นชุดเกราะแบบนี้นะครับ คือด้วยความที่มันทำสีมานะครับมันก็จะมีความหนาความลื่นของพลาสติกอยู่นะครับ ก็นึกว่ามันจะเข้ายากแล้วมันต้องอาจจะต้องขูดอะไรเงี้ยนะครับแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาตรงนั้นนะประกอบได้ง่ายนะครับประกอบได้ลื่นดีเลยนะครับ โอ้โหเรียกว่า เงาวิ้งไปหมดนะครับ นี่ดูปีกด้านหลังครับ สะท้อนแสงนะครับแต่ก็จะมีลายนิ้วมือผมเยอะนิดนึง <laughs> ผมไม่ได้ใส่ถุงมือนะครับไม่เป็นไร นี่ สวยจริงสวยจริงนะครับแต่ก็มีตำหนิเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะตำหนิก็คือมันจะเป็น รอยแผลเกล็ดแบบตรงๆนะครับผมเวลาเราตัดจากแผลมันก็จะเหลือรอยอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับนี่อย่างจุดนี้ นะครับบริเวณนี้ นะครับก็จะมีเหลืออยู่บ้างเหมือนกัน นะครับ แต่ด้วยความที่มันเป็น part เงาแบบเนี้ยนะครับมันก็เลยแบบเนี่ยถ้ายังมองอย่างระยะไกลๆแบบเนี้ยมันก็ไม่ได้เห็นนะ มาดูหน้าตาของเขาบ้างนะครับหน้าตาของเซนเซย่าก็ทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคนะ เนื้อพลาสติกเนี่ยบริเวณผมนะครับมันจะเป็นแบบว่า อาจจะไม่เรียบไม่ลื่นไม่เนียนเท่าไหร่นะครับมันจะมี ครีบของพลาสติกอยู่บ้างเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ นี่หน้าทำออกมาได้โอเคเลยนะ ส่วนหัวเนี่ยถอดไม่ได้นะครับส่วนที่เป็นเกราะหัวเนี่ยถอดออกมาถือไม่ได้นะก็น่าเสียดายตรงนี้นะครับ detail รายละเอียดนะครับของตัวชุดคลอธเนี่ยมันจะมาเป็นสไตล์ของอนิเมะนะครับผมก็สวยดีสวยดีนะครับต่างจากของบล็อกกี้นะคล้ายๆของบล็อกกี้นะครับของบล็อกกี้เนี่ยจะเป็นมังงะนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นของอนิเมะเลยนะครับโอเคเลยนะเนี่ยนะครับใครที่เป็นแฟนๆเซนเซย่านะครับ ค่ายนี้ผมว่าถ้าทำออกมาดีๆเนี่ยมันอาจจะทำมาเป็น object เป็นตัวอื่นได้จริงๆมันไม่ได้มีแค่โกเซนนะมันจะเป็น ตัวละครอื่นๆแล้วแต่ character ที่เขาทำออกมานะครับตัวนี้ตัว Secret เนี่ยของ volume 1เนี่ยก็จะมีตัวเซย่านี่แหละแล้วก็ตัวอาเทนานะครับตัวคุนุซาโอรินะครับผม แม่ผมอยากได้แล้วนะครับผมรอไม่ไหวแล้วตัวเนี้ยนะครับไอตัวที่เป็นผมสั่ง box set มาอยากมาแกะให้เพื่อนชมมาดูจุดขยับกันบ้างนะครับจุดขยับก็จะมีอยู่ทั่วตัวเลยนะครับผมก็ ขยับเหมือน action figure ทั่วไปนะครับขยับหัวได้นะครับ หมุนซ้ายหมุนขวายกหน้ายกหลังได้นะครับ เกาะแขนไม่ได้นะครับเกาะไหล่ไม่ได้นะครับ ช่วงแขนเนี่ยก็สามารถหมุนได้รอบเหมือนกันนะครับงอได้ ประมาณนี้นะครับผม มือเนี่ยหมุนได้นะครับ ช่วงเอวนะครับก็ก้มเงย ก้มเงยนะครับ ก็มีความลื่นๆบ้างนะเพราะว่าตัวชุดคลอสมันจะมันเงานะครับ นี่ ปีกนะครับ กระพือได้นะครับกางเข้ากางออกได้ ช่วงกระโปรงนะครับผมก็สามารถขยับได้นะ ขานะครับ ตรงนี้จะหลุดง่ายหน่อยหนึ่งนะ มันจะมีล็อกของมันอยู่ตรงนี้นะครับที่เป็นเกราะตรงนี้ มันจะหลุดง่ายหน่อยหนึ่งเพราะว่า ด้วยสีของตัวงานนี่แหละนะครับมันจะเข้าล็อกได้อยู่แหละ แต่พอไปสะกิดนิดนึงมันจะแป๊กออกมา ขาก็งอได้นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ช่วงเท้านะครับ ช่วงเท้าเนี่ยหมุนได้นะ หมุนได้นะครับ ตรงนี้ก็ขยับได้นิดนึงนะครับ ตรงปีก ตรงข้อเท้านะครับนิดหน่อย นะแค่นี้ก็โอเคแล้วแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ จุดขยับดีนะครับการประกอบดีนะครับ detail รายละเอียดสวยมากนะครับผม คือได้ชุด cloth ที่เป็นสีทองแบบนี้คือผมก็ love แล้ว love แล้วนะครับโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราไปสรุปกันครับโอเคครับเรามาสรุปกันนะครับงานตัวนี้เป็นงานของค่าย Kayou นะครับเป็นกล่องสุ่มนะแต่มันเป็นพลาสติก model kit นะครับที่เราต้องมาตัดออกจากแผงประกอบเองนะครับตัวนี้ก็คือ Sagittarius saint seiya นะครับเป็นตัว Secret ของ Volume 1นะครับ Volume 1ก็จะมีอีกหลายตัวนะเดี๋ยวผมมารีวิวให้เพื่อนชมอีกทีนะครับสำหรับตัวนี้ผมได้มาในราคาก็สูงอยู่นะครับมันเป็นตัว Secret เนาะถ้าเป็นตัวที่เป็นแบบว่าตัวธรรมดานะครับผมมันก็จะตกราคาราวๆประมาณ100กว่าบาทนะครับไม่ถึง200นะ100ประมาณ100นิดๆนะครับถ้าเป็น box set ที่มันยกเซตออกมาก็ประมาณ600นะครับก็ตกประมาณตัวละ100ตกประมาณตัวละ100ผมว่าคุ้มมากนะครับคุ้มมากนะ เพราะว่า งานมันได้ดีขนาดนี้นะครับและเป็นงานประกอบมีตัวสูงเลยนะเดี๋ยวผมวัดส่วนสูงให้ดูหน่อยละกันผมยังไม่ได้วัดส่วนสูงให้ดูนะครับ วัดส่วนสูงให้ดูซะหน่อยนะครับ ความสูงนะครับของตัวเซย่าตัวนี้นะครับผมก็สูงอยู่ราวๆ10 13 14 เซนได้ถ้ารวม Action Base นะถ้าตัด Action Base ไปประมาณ1เซนนะครับผมก็จะอยู่ราว12 เซนนะครับความสูงก็ยังอยู่ที่12เซนติเมตรนะครับถือว่าตัวสูงพอใช้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ เนื้องานดีนะครับคุณภาพดีนะครับสีสันที่เขาทำมาให้ก็สวยมากๆนะครับโดยเฉพาะสีสันของชุดเกราะชุดโกครอสเนี่ยเขาก็ทำมาเงาแบบวิ้งวิ้งเลยนะครับคือจุดนี้คือผมว่าคุ้มมากๆนะครับงานเนี่ยคือ ใครที่เป็นแฟนเซนเซียผมว่าไม่ควรพลาดตัวนี้นะครับรู้สึกเหมือนกับ อะไรอะคอสมิด SD คอสมิดเลยอะ เซนคอสมิดที่เป็นของวันไดที่เป็นตัวใหญ่ๆนะครับตัวนี้พอทำมาเป็น SD ผมก็ว่าน่าจะได้ประมาณนี้แหละนะครับเหมือน SD Cross Mid เลยสวยมากๆจริงๆนะครับตัวนี้ผมแนะนำเลยถ้าใครเป็นแฟนเซนเซย่าต้องไม่ควรพลาดนะครับโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถไปกดไปตามกันได้นะครับตัวนี้ผมชอบเลยผมว่าผม love พอๆกันกับบล็อกกี้เลยนะครับที่ไม่ดี love กว่าด้วยนะครับด้วยสเกลของมันด้วยความน่ารักของมันเนี่ยผมโอเคสำหรับงานตัวนี้นะครับแล้วก็ราคาก็โดนใจด้วยนะครับจุดขยับดีนะครับสีสันดี detail ดีนะครับ ไม่มีที่ให้ตินะครับมีติน้อยมากมีติน้อยมากนะครับแต่ก็มองข้ามไปได้ด้วยราคาแค่นี้ได้คุณภาพงานขนาดนี้ก็ ถือว่าคุ้มค่าน่าซื้อจริงๆนะครับผมโอเคก็เท่านี้นะครับเดี๋ยวไปกดไปตามกันได้นะเดี๋ยวจะปักตะกร้าไว้ให้นะครับแล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ที่ description แล้วก็ top comment นะครับผมก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ